กระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ พบกันในคลิปนี้นะคะ ขอนำเสนอให้รับชมกับรถกระบะ Mitsubishi Triton 4 ประตูตัวสูงค่ะ มี roll bar ด้านหลังนะคะ มีบันไดข้างพร้อมเลยนะคะ พร้อมลุยพร้อมใช้พร้อมขับ Mitsubishi Triton Plus ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2,500 ซีซีดีเซล สีดำเข้มดุดัน ลงแม็กหล่อๆเลยค่ะทุกท่าน สไตล์สายลุยนะคะ ไม่ผิดหวังค่ะ ราคา 159,000 บาทนะคะ รถสวยเดิม เครื่องดีแอร์เย็นสีสวยภายในกว้างและสะอาดพร้อมเดินทางไปกับท่านได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ สนใจโทรได้เลยค่ะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป ต้องเน้นโทรนะคะ เพื่อความสะดวกและเพื่อประโยชน์ของท่านก็อย่าลืมไปดูตัวจริงกันด้วยนะคะ แอดมินแนะนำแต่เพียงเบื้องต้นเท่านั้นไม่ใช่ผู้ขายนะคะ ฝากคอมเมนต์ส่งสติกเกอร์ไว้ให้แอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ